เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เฮ้ย
Avenger
ตึง
Assemble
ตึ
เย้
ง
ตัวละครอันดับที่เจ็ดเป็นของ
ถูกต้องค่ะ
ของ
คือเฮล่าค่ะเฮล่าเนี่ยจะถูกกล่าวถึงในหนังด้วยนะคะ
อ่า
จะมีบทเด่นในตอนในภาคที่สามค่ะ
อืม อืม
ซึ่งสาเหตุที่เฮล่ายกค้อนได้เนี่ย loki เนี่ยพูดประมาณว่าเพราะว่าเขาเป็นคนชั่วบริสุทธิ์นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ตั้งข้อสันนิษฐานก็คือเพราะว่าเป็นสายเลือดของโอดินค่ะ
อ่า
ใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยถูกกล่าวว่าเป็นพี่สาวคนโต
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเฮล่าเองก็แบบว่าเป็นลูกรักโอดินเลยพากองทัพเนี่ยไปบุกยึดดาวนู้นนู้นนู้น
ใช่แต่เอาจริงเฮล่าไม่พ่อพาทำไง
เออ ใช่พ่อพาทำ
พ่อพาทำแล้วก็โดนแบบการที่ล่าอาณานิคมเป็นเรื่อง
สอน
เออเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะเรามีอำนาจ
ที่ถูกต้อง ก็เชื่อฟังพ่อขนาดนั้นอ่าแต่เอาไปมาพ่อแบบพอแล้วแต่เราแบบโดนปลูกฝังอย่างนั้นเอาไปมาพ่อแบบรับไม่ได้ด้วยพลังของลูก
เออ อ่า อ่า
จะฆ่าก็ฆ่าไม่ลง
ตัวละครต่อไปนะครับผมตัวละครที่ชื่อว่า
บรอค่ะ บรอ Lord of Asgard นะคะ
บอ
ตัวละครตัวนี้ก็คือเป็นพ่อของโอดินอีกทีค่ะ ถ้าจะกล่าวถูกต้องก็คือปู่ของทอนั่นเองค่ะ
อ่า
ปู่ของทอนะคะ เป็นกษัตริย์คนแรกของแอสการ์ดที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
อ่า
ซึ่งเขาได้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นะคะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะแอสการ์ดก็เลยตัดสินใจส่งทอลงไปปราบค่ะ สิ่งแรกที่ทอทำก็คือปาค้อนโยเนียใส่ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนค่ะ คุณปู่นะคะ สามารถรับค้อนของทอได้ค่ะถึงท้ายที่สุดจะจบชีวิตลงนะคะ
เออ
แต่ก็เป็นหนึ่งในคนที่คู่ควรค่ะ
เออ เออเรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวต่อไปดีกว่าเหตุการณ์ของ
โอดินค่ะ
อ่า
โอดินหรือโอดิน Allfather นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีค่ะ พ่อของทอนั่นเองนะคะ เป็นคนสั่งให้สร้างค้อนแล้วก็
อืม อ่า
Pre-order มาเอง
ลงรูนให้เขา pre-order ให้ลูกชายนะ
<laughs> อ่า
จากช็อป
คะใน เอ็ม ซี ยู นะคะ กล่าวไว้ว่าในอดีตเนี่ย ตอนที่โอดินสั่งให้คนคนแคระเนี่ยสร้างค้อนโยเนียขึ้นมาเนี่ย ระหว่างที่สร้างนะคะ ค้อนโยเนียก็มีเศษอะไรเนี่ยตกกระเด็นลงไปสู่โลกจนกลายเป็นอุกกาบาตอันเป็นสาเหตุให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเลย
คือแบบว่าตีตีหนักมากเออเศษนู่นเศษนี่กระจายหมดเลย
นี่นะว่า ใช่ค่ะซึ่งตอนที่ตกลงไปนะคะ
เออ
ก็ทำให้โอดินเนี่ยต้องลงไปตามเก็บนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่การที่โอดินเนี่ยได้นำค้อนโยเนียเนี่ยต่อสู้ร่วมกับอเวนเจอร์ยุคหินนั่นเองค่ะ
อ่า
โอเคครับอันดับต่อไปอันดับสุดท้ายของเรื่องนั่นเองครับผมเป็น Mighty Thor นั่นเองครับผมอ่า
อ่า
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือหลังคายังมี ที โอ เอ ครับอ่า
อ่า
ก็คือแฟนของตอนเองครับอ่าเจนฟอสเตอร์หรือดรเจนนั่นเองครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ดรเจนเขาป่วยไงเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งครับผม
อ่า อ่า อืม อืม
หาวิธีรักษาไม่ได้ไงโอ๊ตเขาเลยแบบว่าต้องใช้อะไรดีวะวิทยาศาสตร์ก็ช่วยไม่ได้แล้วเหลือไสยศาสตร์เหลือเวทมนต์ไวกิ้งอวกาศ
อ่า อืม อ่า
สื่อสารหาฮัมดาวให้ฮัมดาวช่วย
อืม
ดาวก็พาไปแอสการ์ดเพื่อว่าช่วยยังไงดีทีนี้ค้อนทอเรียกหาเจนครับผมด้วยเงื่อนไขอะไรสักอย่าง
อืม ใช่
ทำให้เจนอ่ะคู่ควรกับค้อนแล้วได้พลังของค้อนมา I believe I can fly
อืม อ่าพอได้ค้อนมาก็บินได้เลย
อ่าก็เริ่มบิน บินได้เลยเขาคิดว่าตัวเองบินได้ครับทุกคน
อ่า <laughs>
<laughs> เขาเป็นคนที่แบบเอ้ยเพิ่งได้ค้อนนะตั้งที่แบบทอน่ะได้มาเป็นพันปีแล้วก็ถือว่าใช้เก่งพอสมควรแต่
เออ เออ
อ่า
ได้เวลาที่ยังไม่นานแต่ใช้แบบซูซี่กับทอมันเป็นไปได้ไหมทั้งที่แบบทอก็โอ้จะใช้ได้เก่งขนาดนี้เป็นพันเป็นร้อยปีแต่คนที่เพิ่งได้ไม่กี่วันนะมันจะมาเก่งได้ไงก็ได้สมญานาม
เออ เออ เออ
เอ เค เอ ว่า
ไมตี้ทอ
Mighty หรืออีกทฤษฎีหนึ่งเพราะว่าเมียย่อมเก่งกว่าผัว
<laughs> เออคือตัวเจนฟอสเตอร์เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าในเหตุการณ์ใน comic เนี่ยเจนฟอสเตอร์ได้รับการเชื้อเชิญจากตัวทอให้ไปเป็นแบบว่าตัวแทนของชาวโลก เพื่อที่จะแบบว่าเป็นประชุมสภา Conquest of World เจนเองเนี่ยคือว่าด้วยความที่ว่าเธอเป็นมะเร็งอยู่แล้วเออแต่เธอก็ยังแบบว่าเลือกที่จะทำงานเป็นตัวแทนของชาวโลก เจนที่ต่อสู้กับศัตรูครั้งแรกเนี่ยแล้วทอก็มาเห็นด้วยเนาะอ่า
ไม่รู้ไงว่าเป็นใคร
เออใช่
เขายังไม่รู้ว่าเป็นเป็นแฟนตัวเองไงก็แม่เอาค้อนกูไปไง
อ๋อ
เออ
มึงจะเอาไงอะเอาค้อนกูคืนมาสิ
เออเออจะมาทวงคืน
เออพอปุ๊บ
เหรอ
เห็นเอ้าเป็นแฟนตัวเองไม่เชื่อ
เออ
แม่กูหรือเปล่าเนี่ย
เออ
จูบเลย
อ๋อ
จูบเลยเอาแม่กูไม่น่าจูบกูเลย
เออ
เออคิดว่าเป็นเจนแบบได้ครอบครองพลังและหลังจากนั้นมีเหตุการณ์ที่ทำให้เจนต้องเสียสละตัวเอง
comic เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าศัตรูของโอดินเป็นแบบว่าสิ่งที่แบบสร้างขึ้นจากความเกลียดชังโอดินทั้งหมดเนี่ยนักรบแอสการ์ดทั้งหมดเนี่ยแบบว่าไปรุมก็ยังเอาไม่อยู่ทอไม่อยู่อ่าวอสแต็กไม่อยู่วอทอไม่อยู่แม้แต่โอดินเนี่ยเขาแบบว่ายังแบบหดหัวไม่มีใครสู้ได้แล้วอ่ะเออแม้แต่ไมตี้ทอแบบว่าเอ้ยเอาไม่อยู่สิ่งที่เธอทำก็คือแบบว่าการปาค้อนไปแล้วให้ค้อนเนี่ยมันบินเอาเชือกเนี่ยไปมัดรอบตัวอสูรตัวนั้นแล้วคราวนี้ก็พาขึ้นไปเผาบนดวงอาทิตย์ซึ่งเผาไปพร้อมกับค้อนเลยทำให้ตัวเจนฟอสเตอร์เนี่ยซึ่งเธอเป็นมะเร็ง
อืม ใช่ใช่ อ่า ต้อง ใช่ต้องใช้พลังของค้อนเพื่อคงอยู่
ของค้อนเพื่อที่แบบรักษาเออนั่นก็เลยทำให้แบบโอดินทำการชุบชีวิตของของเจนฟอสเตอร์ขึ้นมาเออแล้วก็ส่งเจนเนี่ยกลับไปที่ดาวโลกแล้วก็ใช้ใช้ชีวิตที่เหลือในการแบบว่ารักษาตัวเองจากโรคมะเร็งอย่างถูกต้อง
ใช่ ยังไง อ่า อ่า ทำไมไม่เสียให้หายดีกว่า
เอ้ยในในทอภาคในทอภาคสองไงอ่าแกบอกว่าเอ้ยในโลกอ่ะมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหมอ <laughs> เออก็ให้หมอจัดการไป
ไม่ มึงมึงเห็นเขาทำดีขนาดนั้น
เออ
มึงมึงชุบชีวิตเรามึงไม่ช่วย มึงเป็นเทพที่เหี้ยมาก ให้เขาไปหาหมอมึงรู้ไหมว่ามันต้องต่อคิวนานแค่ไหน ไม่ให้กินยาแดกยามึงเป็นเทพที่เหี้ยมากกว่านี้
เออ เออพ่อหลวง
พ่อหลวงอ้าวอ้าว
พ่อหลวง พ่อหลวงแห่งจักรวาลอ่
อ้าว
อ้
า
ของ
าวเท่ดี
นี่ก็คือตัวละครทั้งสิบตัวที่เรายกมาสำหรับตัวละครที่แบบว่าเคยถือค้อนของทอ